หลวงตาลองพูดแบบ บาปแบบปากจู๋ๆดิครับ
อืม
ลองดูครับขอร้องแล้วครับ
อ่าหลวงตานิดนึง
เฮ้ย ใครวะใครวะ
นี่ฝีมือมึงใช่ไหม มึงพ่นทำไมบาดพระเนี่ย
เออใช่ครับหลวงตาไอ้อุ๊ด
เออเออไอ้อู๊ดมันดีมันรู้ว่าโกหกพระแล้วบาป
หลวงตา หลวงตาบวชมานานแล้วเนี่ย
ตัวบาปเป็นไงเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยเห็น
บาปเนี่ย ปากมันจะแบนๆครับ บาป
อืม
ส่วนบุญเนี่ย
ยังไง
ปากมันจะจูๆบุญ
อืม
บุญ หลวงตาพูดดิ
อืม พูดอะไร
บาป
บาป
บุญ
บุญ
นี่ครับหลวงตาครับ
ใช่ได้
ไม่ได้หลวงตาลองพูดแบบ บาปแบบปากจู๋ๆดิครับ
อืม
ลองดูครับขอร้องแล้วครับ
อ่าหลวงตานิดนึง
บาป บาป
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนลองพูด
เกือบละเกือบละ
บุญแบบปากแบนๆดิครับ
แบน เบน นี่จะให้เล่นอะไรเนี่ยหรือจะลงไปเล่นในน้ำด้วยฮะมาเหลวไหลอะไรเนี่ย รีบขึ้นไปช่วยจัดกุฏิพระใหม่เพราะวันนี้พระใหม่จะมาบวช นี่นี่และเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยด้วย
ได้ครับ
บวบ บน แบน แล้วแล้ว
นี่แหละ ความสงบ ที่ผมตามหามานานผมจะขอเป็นโซ่ข้อกลาง เชื่อมทางโลกกับทางธรรมให้คนไทย หันกลับมารักกันอีกครั้ง ผมขอสัญญา
จริงเหรอ สวัสดีครับ <laughs> ผมเป็นคนครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจครับผมเป็นคนครับผมเป็นคนเดี๋ยวใจเย็นครับผมพี่ ก็คือสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประทานโทษหลวงหลวงหลวงพี่ไม่ไม่ไม่ต้องไหว้ผมครับเดี๋ยวผมบาปพระพระเขาไม่รับไหว้เลยครับ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องตกใจครับผมอยู่วัดนี้เองแหละครับ
ครับ
ผมชื่อส่งครับ
ผมชื่อพระน้อยครับ
<laughs> ครับผมบางคนเขาก็เรียกผมว่าบุญส่งบางคนเขาก็เรียกผมว่าส่งเดช <laughs> ผมได้ขำชื่อผมเองจริงเลยครับเออหลวงพี่นี่เพิ่งบวชใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เห็นหลวงตาเขาบอกว่ากำลังจะให้เอ็มไออูหากุฏิให้นะครับเออเดี๋ยวผมจะได้พาไปนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไอเอ็ม ไออุ๊ด ฝีมือใครเนี่ย ไอพวกบาปหนา ทำได้แม้กระทั่งพระผู้น่าสงสาร
เออโยม นี่พระสงฆ์หรือพระเอกอวตารเนี่ยโยม
พระหลวงพี่
ตกลงฝีมือใคร
เออไอเอ็มครับ
ไออู๊ดครับ
ไอ้เหี้ยกูซื้อสี
อ่าครับครับหลวงพี่ครับ นี่พระใหม่ครับ นี่พระน้อย นี่พระเสริฐครับ หลวงตาฝากให้หลวงพี่ดูแลครับ พระเสริฐให้อยู่กุฏข้างๆหลวงพี่ครับ ส่วนพระน้อยอยู่กุฏเนี้ยครับ
ได้ เดี๋ยวจัดการให้
ครับ
เออ ว่าแต่ว่า มันล้างออกไหม
เป็นเดือนครับ
อ๋อ โล่งใจ โอ้ย เราจะบิณฑบาตยังไงเนี่ย